อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนจับตามองกันก็คือพี่โก๊ะตี๋ยังไงล่ะฮะ
พี่โก๊ะตี๋คือล่าสุดอะหลังจากที่ให้สัมภาษณ์อะทีมนักแสดงไปแล้วทางพี่โก๊ะตี๋เขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์เดี่ยวในแง่มุมของชีวิตหลังแต่งงาน
ถูกต้อง เออ เออเขาแต่งไปแล้วใช่ไหม
มาพูดถึงใช่เขาแต่งไปแล้วเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาอะมาพูดถึงเรื่องพี่โก๊ะตี๋ดีกว่าคือชีวิตหลังแต่งงานเนาะเมื่อปลายปีที่แล้วแต่งงานพี่กวางซึ่งหลังจากคบกันสิบเอ็ดปีโอ้โหเป็นความรักที่ยาวนานไม่ใช่น้อยแล้วพอคบกันปุ๊บอะหลายคนก็เอ๊ะพี่โก๊ะตี๋มันเป็นยังไงบ้างพี่โก๊ะตี๋ก็บอกว่าเออชีวิตมันก็ดีนะไม่เคยมีเรื่องราวทะเลาะกันเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือเหมือนตกลงกันกันไว้แล้ว
เมื่อปลายปี อืม ครับ โอ้ๆ อืม เออ เออ
ส่วนเรื่องฮันนีมูนเนี่ยก็คือเดี๋ยวช่วงสงกรานต์เนี่ยจะไปฮันนีมูนที่
ใช่ ญี่ปุ่นอา
ญี่ปุ่นแต่อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนโอ้โหหลายคนต่างจับตาเพราะว่าเพราะว่าพี่โก๊ะตี๋บอกกลางวงสัมภาษณ์เลยว่าถ้าเรื่องเนี้ยฉันไม่ขอมีแน่นอนห้ามมีห้ามนอกใจเพราะว่าตัวเองเคยทำมาแล้วตัวเองเคยมีโลกสองใบมาแล้วและแบบโอ้โหไม่เอาเลยไม่อยากเลยแล้วขอสาบานกลางวงสื่อ
ตกใจ เออ อืม ถูกต้อง
เอออยาก
คือตอนนั้นคือทีมข่าวช็อกมากว่าพี่โก๊ะตี๋สาบานแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างงี้
เออ อ่ะคือพี่โก๊ะตี๋อยู่ดีเขาก็เล่าให้ฟังว่าเออเขามีโลกสองใบนะแล้วก็ขอสาบานจะไม่มีอีกแล้วอ่ะอยากให้ไปฟังเสียงกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง
เออ ใครครับ
ค่ะ
หนูเคยเป็นนะ เอาจริงอยู่ในช่วงระยะที่หนูเคยคบกับกวางอ่ะ ประมาณห้าหกปี รู้สึกว่าเฮ้ยพอแล้ว อยู่กับเขาอะเรามีแค่เราได้แค่เจ็ดสิบอีกสามสิบเราหาไม่ที่ไหนได้วะแต่ตามที่เคยออกให้สัมภาษณ์แหละว่าเออไปแอบกิ๊กคนนู้นกิ๊กคนนี้ สุดท้ายเพื่อจะหาสามสิบที่เราขาดหายไป แต่เกือบเกือบค่ะเกือบเกือบรักษาเจ็ดสิบที่มีอยู่ไม่ได้ อยากรู้ว่าคนเจ้าชู้เขาบริหารกันยังไงว่าเมียสามคนสี่คนแล้วแบบ ไม่ไหวอะหนูไม่ไหวจริงคือแค่คนเดียวก็ปวดหัวแล้ว ไม่มี สาบานไปแล้วหรือยัง สาสาบานตรงนี้ก็ได้อ่าต่อหน้าสื่อมวลชนหนูคนจริง
ชอบความเป็นคนจริงของพี่โก๊ะตี๋มากสาบานตรงนี้เลยเออ
เออเขาขอสาบานตรงนั้นเลยจ้าขอสาบานเลยจ้าว่าไม่มีอีกแน่นอนแล้วยังถามอีกว่าเอ๊ะคนเจ้าชู้เขาทำยังไงกันได้
อืม เออ อันนี้ก็ต้องถามคนเจ้าชู้ไง
มันทำยังไง เขาถามว่าคนเจ้าชู้เขาบริหารยังไงกันได้นางบอกว่าไม่มีอย่างแน่นอนอีกต่อไปจนกว่าจะมีจนกว่าเมียคนนี้จะไม่อยู่ถึงจะมี
เออ เออ เออ
<laughs> อันนี้พูดเล่นๆขำๆแต่อย่างไรก็แล้วแต่ชีวิตหลัง
เออ เขาแซว
ชีวิตหลังแต่งงานตอนนี้ก็คือให้เมียเก็บเงิน
อืม ถูกต้อง
เมียเนี่ยคือเป็นคนดูแลเป็นชื่อเจ้าของ
เจ้าของธุรกิจ
เจ้าเออเจ้าของธุรกิจของพี่โก๊ะตี๋ส่วนพี่โก๊ะตี๋เนี่ยเป็นเพียงแค่ลูกจ้าง
อา เป็นพนักงานเป็นลูกจ้างเออ
<laughs> เป็น ลูกจ้างให้กับภรรยาศรีภรรยา
ถามพี่โก๊ะตี๋ว่าเนี่ยไปทริปฮันนีมูนครั้งนี้เนี่ยใครจะเป็นคนจ่ายพี่โก๊ะตี๋บอกว่าก็พี่กวางไงเพราะพี่กวางเป็นเจ้าของธุรกิจให้พี่กวางจ่าย
อืม อ่ะ โอเค
แอบขำเหมือนกันนะคู่เนี้ย
อ่ะอ่ะอ่ะอย่างไรก็แล้วแต่ก็แสดงความยินดีให้กับความรักในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับ